อ๋อเสี่ยวซาน
ฮะ
ทักษะที่สี่ของเจ้าคืออะไรให้พวกข้าดูหน่อยสิ
ไม่มีอะไรคล้ายๆกับทักษะปีศาจแมงมุมใต้ดินที่เห็นเมื่อวานแค่ต่างกันนิดหน่อย เจ้าอยากดูจริงเหรอ
แน่นอนเจ้าเป็นคนแรกในกลุ่มที่มีวงแหวนหมื่นปีขอดูหน่อยเร็วเข้า
เออ
เฮ้ยไอ้ยักษ์
โอ้ ย่างเงินครามเปลี่ยนเป็นสีดำงั้นเหรอ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันอะ
ตอนปล่อยออกมาไม่มีความผันแปรของลมปราณใดๆ
นี่คือทักษะที่สี่ของข้า ซึ่งเกิดจากทักษะกรงขังใยแมงมุม
โอ้เฮ้ย
และกรงขังนี้ข้าสร้างขึ้นจากหญ้าเงินครามเพราะงั้นจึงเรียกมันว่ากรงขังหญ้าเงินคราม
เฮ้ยออกไม่ได้อ๋อ
โอ้
เฮ้ย เอ้า
ดูแล้วก็ธรรมดาไม่เหนียวทนทานเท่าโซ่ตรวนใยแมงมุม
เดี๋ยว เย่ออกมาแล้ว
พี่ซาน ทักษะวิญญาณหมื่นปีได้เท่านี้เหรอ
งั้นเหรอ
ทักษะการควบคุมแบบกลุ่มเป็นทักษะของวิญญาจารย์สายควบคุมระดับ50ขึ้นไป นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว
กรงขังหญ้าเงินครามเพียงอันเดียวอาจไม่เท่าไหร่ แต่ว่าจะทำลายกรงขังต้องใช้เวลาในช่วงเวลานั้นก็เพียงพอให้ทีมสายควบคุมทำอะไรได้หลายอย่าง
พี่ซานทักษะนี้ของเจ้าจะเข้ากันกับข้าไหม
เข้าแน่นอน กรงขังหญ้าเงินครามใช้ชิงลงมือก่อนส่วนเสียงคำรามพญาหงส์ใช้สกัดคู่ต่อสู้ทีหลังขอแค่ใช้มันได้อย่างชำนาญจะแสดงการโจมตีขั้นสูงสุดของพวกเราออกมาได้แน่นอน
<laughs> ข้ากำลังคิดว่าภารกิจคว้าอันดับหนึ่งของพวกเรามันจะง่ายไปหน่อยหรือเปล่าสัตว์ประหลาดพวกนี้แข็งแกร่งจนน่าประหลาดใจ
น้อยๆหน่อยนี่เจ้าคิดว่าพวกเขาแข็งแกร่งหรือกำลังคุยโวตัวเองกันแน่
แหม หลงข้าเพิ่งจะช่วยให้เจ้าสมหวังไปแท้ๆเสียแรงที่เป็นพี่ชายที่แสนดี <laughs> ซบกันซะละ เดี๋ยวพวกเราจะกลับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กันแล้ว ระยะเวลาจากวันนี้เหลือเวลาอีก5 วันก่อนการประลองรอบคัดเลือกโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง ทุกคนกลับไปพักผ่อนตามอัธยาศัยพรุ่งนี้เช้าให้มารวมตัวกันที่ป่าหลังตึกเรียน ได้ยินทุกคนนะ
ครับ
ค่ะ เขาชอบมากเลยอะ
ทำไมอาจารย์ใหญ่ยังไม่มา เอ๊ะ นี่ ไปไหนกันหมดเนี่ย
สี่คนนี้เป็นทีมสำรองของพวกเจ้า พวกเจ้าแนะนำตัวกันหน่อยสิ
อัคราจารย์สายโจมตีระดับ 35 หวงหยุด
อัคราจารย์สายโจมตีว่องไวระดับ 35 จิงหลิง
อัคราจารย์สายฟื้นฟูรักษาระดับ 35 เจี้ยงจู
ส่วนข้าคงไม่ต้องแนะนำตัวแล้วล่ะทุกคนรู้จักหมดแล้วมีวีรกรรมแล้ว
โจทย์เก่า
ทั้งสี่หลงบ่มเพาะมาอย่างยากลำบากและเหลืออยู่ในโรงเรียน ถ้าไม่ใช่เพราะการแข่งขันครั้งใหญ่ความสามารถของพวกเขาคงจบการศึกษาไปนานแล้ว
แล้ว
การประสานงานกับสมาชิกสำรองจำเป็นต้องฝึกให้คุ้นเคยมากกว่านี้ไหมครับ
นี่เป็นการเสริมกำลังในการต่อสู้ที่จำเป็นการแข่งขันครั้งใหญ่นี้น่ากลัวกว่าที่พวกเจ้าคิดเอาไว้เยอะ สมาชิกแค่7 คนเรื่องพละกำลังหรือการประสานทักษะล้วนยากจะรับมือกับตารางแข่งขันที่อัดแน่นและมากด้วยคู่ต่อสู้ ทุกคนนั่งลงก่อน อีกไม่กี่วันการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงก็จะเริ่มขึ้นแล้ว วันนี้ข้าจะบอกกฎระเบียบให้ฟัง อย่าได้ละเลยเชียว กฎระเบียบเป็นข้อจำกัดบางทีได้เปรียบนำมาใช้ได้
ฮะ โอ้ ว้าว คือ
การประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงจัดขึ้นโดยราชวงศ์จักรวรรดิเทียนโตและจักรวรรดิซิงหลัวเป็นงานประลองยิ่งใหญ่ที่สุดได้รับการสนับสนุนโดยสำนักวิญญาณยุทธ ความสามารถของผู้เข้าแข่งขันเป็นรองเพียงพวกหัวกะทิเท่านั้น
โอ้
กฎการแข่งขันสมาชิกที่โรงเรียนส่งเข้าร่วม อายุต้องไม่เกิน 25 แต่ละรอบมีสมาชิก 7 คน ในระหว่างการแข่งขันไม่อนุญาตให้มีกรณีล้มตายเกิดขึ้น
อาจารย์ใหญ่ ข้อนี้ดูเหมือนไม่ค่อยเหมาะนะครับ ทักษะไม่มีตาถ้าพลาดตายขึ้นมาจะทำยังไง
ที่เจ้าพูดถึงจะไม่ผิดแต่ว่าเจ้าต้องเข้าใจจุดประสงค์ที่สองจักรวรรดิจัดการประลองนี้ขึ้น เพื่อคัดเลือกผู้ที่มีพรสวรรค์ ไม่ใช่เพื่อต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย อีกอย่างในระหว่างการแข่งขันห้ามใช้ยาหรืออาหารใดๆที่ไม่ได้ถูกทำขึ้นโดยวิญญาจารย์สายอาหารหรือสายฟื้นฟู และไม่สามารถใช้อาวุธใดๆนอกเหนือจากวิญญาณยุทธ
แบบนี้อาวุธลับก็ใช้ไม่ได้นะสิ
กฎพวกนี้พวกเจ้าจะต้องจำเอาไว้ ไม่งั้นจะถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันทันที
ตำานจอมยุทธ์ภูตถังซาน
ข้าจะเริ่มพูดเรื่องระบบการแข่งขัน
อ๋ออ๋อ
หินกลมสองก้อนนี้แทนสองจักรวรรดิใหญ่ ส่วนอันนี้คือสำนักวิญญาณยุทธ ทุกๆทีมแบ่งออกเป็นทีมหลักและทีมรองทีมหลักคือราชวงศ์จากทั้งสองจักรวรรดิ ซึ่งจะเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศโดยตรง
อ๋อ
ส่วนทีมรองจะเข้าแข่งขันรอบคัดเลือกพร้อมกับโรงเรียนอื่นๆ
อ๋อ
จักรวรรดิเทียนโตมีเขตการคัดเลือกอยู่ทั้งหมด6เขต มีทีมมากกว่า100ทีม คัดเหลือเพียง15ทีมเท่านั้น เพราะเขตเมืองเทียนโตมีโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงหลายแห่ง จึงจะมีทีมผ่านเข้ารอบไปได้5ทีมระบบการคัดเลือกกับแข่งขันจัดอันดับนั้นไม่เหมือนกัน การแข่งขันรอบคัดเลือกนั้นจะแข่งขันแบบทีม ส่วนแบบจัดอันดับจะส่งนักเรียน7คนเข้าร่วมโดยสู้ทีละคน และ33ทีมในรอบชิงชนะเลิศจะใช้วิธีจับสลากเพื่อคัดออกท่านอาจารย์ใหญ่ทีมที่เข้ารอบแล้วมี2ทีมรอบจัดอันดับมี30ทีมควรจะเป็น32ทีมสิครับ33ทีมมาจากไหนกันน่ะอ๋อ ข้าลืมบอกไป ความจริงทีมที่ผ่านไปรอรอบจริงมีอยู่3ทีมทีมที่3สำนักวิญญาณยุทธส่งเข้าร่วม ซึ่งพวกเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าทีมหวงโต้แน่นอน รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบคัดออก รอบที่1ทีมหลักทั้ง3ไม่ต้องเข้าร่วมรอบที่2ทีมที่อยู่2อันดับแรกของการแข่งขันจัดอันดับไม่ต้องเข้าร่วมรอบที่3ทีมที่อยู่2อันดับแรกไม่ต้องเข้าร่วมเหมือนเดิม หลังจากผ่านรอบที่3ไปจะเป็นการแข่งขันของ6ทีมรอบที่4ทั้ง6ทีมจะจับสลากเพื่อพบคู่ต่อสู้3ทีมที่ผ่านเข้ารอบมาจำเป็นต้องแข่งขันกันแบบทีมและตัวต่อตัว ขอแค่ชนะทุกสนามสิ่งเหล่านี้ก็ไม่สำคัญ ในรอบคัดเลือก พวกเจ้าจะขึ้นประลองได้เพียง3คนเท่านั้นหลงหลงขึ้นประลองไม่ได้เพราะว่าข้าจะฝึกพิเศษให้กับนาง
ขึ้นประลองได้แค่3คน
ถ้าแสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาเร็วเส้นทางข้างหลังจะยากลำบากยิ่งขึ้น
ข้าเข้าใจแล้วครับอาจารย์
ถ้างั้นแผนการต่อสู้จะรับผิดชอบแล้วกัน
ไท่หลงกับหวงหยวนเป็นสายโจมตีขนาดด้านพละกำลังเป็นแนวหน้าที่มั่นคงและแข็งแกร่งได้ จิงหลิงเป็นสายโจมตีว่องไวโดยเฉพาะวิญญาณยุทธโครงกระดูกของเขาสามารถโจมตีอีกฝ่ายได้โดยไม่ทันตั้งตัว ส่วนคาถาฟื้นฟูของเจียงจูแม้จะไม่เท่ากับของอ้าวซือขากับหลงหลงก็นับว่าเป็นอันดับต้นๆในสายช่วยเหลือ
แม้พวกเขา4คนจะยังไม่ถึงระดับ 40 แต่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเพื่อซ่อนพลังแท้จริง สมแล้วที่อาจารย์ใหญ่เป็นคนเลือกเอง ถ้างั้นพรุ่งนี้จะส่งใครไปล่ะ
เจ้าข้าเสืออู
เราสัตว์ประหลาดน้อย เพื่อการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงครั้งนี้ผอ.คนนี้จึงได้ออกแบบเครื่องแบบใหม่สุดเจ๋งมาให้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ โหมันคงไม่ใช่ชุดอย่างคราวที่แล้วหรอกนะ
พวกเราจะคว้าชัยชนะ ไม่ใช่แค่ความสามารถแข็งแกร่งแต่เสื้อผ้าก็ต้องดีที่สุดด้วย
หรือว่า
เปิดดูสิ โอ้โห น่าเกลียดกว่าครั้งนั้นซะอีกอะ
เป็นยังไงสวยใช่ไหมล่ะ
เครื่องแบบขี้เหร่ขนาดนี้เหมือนกับ รสนิยมท่านผอ.เป็นยังไงกันแน่
แถมยังมีป้ายโฆษณาอีก น่าชัดเลย
มันคือเพื่องบประมาณของโรงเรียนเราน่ะนะคือว่าข้ามีธุระต้องจัดการพวกเจ้าลองใส่ดูหน่อยแล้วกันไปละ
พี่ซานข้าไม่อยากใส่ชุดแบบนี้
ท่านอาจารย์
ถือเป็นการฝึกจิตวิทยาของพวกเจ้าก็แล้วกันนะ
ไป
อย่าดูนั่นเดี๋ยวเข้า นี่ช้าหน่อยดอกไม้ค่ะดอกไม้ดอกไม้ ก็ขอดอกหนึ่งจ้า ข้าด้วยข้าด้วย
ข้าด้วยข้าด้วย ว้าว
ดูสิ
สวยจริงๆเลยนะ
งานตาไปหมด
ว้าว คนเยอะมากเลย
คือ แบบไม่กล้า
อ๋อ เฮ้ย ไม่มั่นใจเลยเอาจริง
อะไรก็ไม่รู้
อะไรเนี่ย
นั่นมันโรงเรียนอะไรอ่ะนี่พวกเขาเพิ่งมาจากหลังเขาหรือไง ด้านหลังยังเรียกรับโฆษณาด้วยมีทุกแบบจริงๆเลยนะ
พวกเขาเป็นวิญญาจารย์นะแต่ว่าเจ้าดูนั่นในกลุ่มมีเจ้าอ้วนอยู่รูปร่างอย่างกับลูกบอลแม่ ว่า
ก็แหมไหนๆก็ทำมาแล้วอะเนาะ
แวบอายชุดมาก ไม่มีใครแวบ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  ฮึบชวับ เฮ้ย ทางสะดวก
ไป
เฮ้ย ต้องหลบสายตาผู้คน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันนอกมันนอก
ชุดอะไรก็ไม่รู้
ข้าไม่อยากใส่ชุดแบบนี้แล้ว
เขียวมาก
ทำลายภาพลักษณ์วีรบุรุษของข้าหมด
วันหลังเราค่อยปรึกษาท่านผอ.อีกที อย่างน้อยต้องเอาตัวอักษรพวกนี้ออก
นี่น่าเกลียดสุด
เห็นด้วยเลย
ทำไมพวกเจ้าถึงได้อยู่ที่ลับตาคนขนาดนี้
ตัวอีก
โอ้ย แหมฮึกเหิมกันหน่อยสิพวกเราต้องได้ที่หนึ่งนะ
ที่หนึ่งงั้นเหรอ พวกคังคกคือจะคว้าที่หนึ่งเนี่ยนะ
จะว่าใครเป็นคังคกอะ
จะมีทีมไหนใส่ชุดเขียวอัปลักษณ์อีกแล้ว
ตอกย้ำจริงๆเลย ข้าจะให้พวกเจ้ารู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคังคก
พวกลูกหมาสีขาวจากไหนกันนี่
ว่าใครเป็นหมา
อ๋อ
โกดเก่านี่
โรงเรียนชางฮุยไม่ใช่เหรอทำไมยังกล้ามาหาเรื่องอีกอะ
พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
อ๋อ
เดี๋ยว